คลิปนี้เป็นลายมือจากน้องฝั่งประเทศลาวนะครับทักมาดูดวงกับอาจารย์นะครับ อยากมาสอบถามว่าอาจารย์พื้นดวงแบบหนูนะ เหมาะกับอาชีพอะไร พอดูประกอบระหว่างวันเดือนปีเกิดและลายมือจะเห็นชัดเจนเป็นคนที่มีเนินอังคารสวย เนินศุกร์เด่น กลุ่มดวงพวกนี้แน่นอนอาชีพที่เหมาะกับพื้นดวงชะตาชีวิต พอมาดูจากเส้นวาสนา ชะตาชีวิตเหมาะกับการทำงานนักบริการ อย่างเช่นจับความสวยความงาม ก็เลยแนะนำให้น้องเขาไปเรียนเสริมสวย จะถูกโฉลกพื้นดวงชะตาชีวิต นะชะตาชีวิตปีนี้ การงานขวางดวงชะตาชีวิตมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองหลังจากพ้นปีนี้ไป นี่คือชะตาชีวิตแม้กระทั่งการเปลี่ยนงานการโยกย้ายเกิดขึ้นในพื้นดาวโคจร แต่สิ่งที่อาจารย์ห่วงที่สุดหนึ่งก็คือ เนินหลักทรัพย์ยังมีการรั่วไหลออก ก็ได้บอกวิธีการปฏิบัติของน้องไปแล้วว่าถุงเงินถุงทองรั่ว พอเงินรั่วไหลออกหาเท่าไหร่ก็จะมีการไหลออกของหลักทรัพย์ แต่สำหรับคนโสดก็จะมีเพศตรงข้ามมาสนับสนุนพื้นดวงชะตาชีวิต สรุปง่ายๆคือความเจริญรุ่งเรืองเหมาะกับการทำอาชีพงานนะบริการนะครับ ร้านอาหารร้านความสวยความงาม